สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา เมื่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ชนะเจ้าภาพกัมพูชา ในการแข่งขันรายการซีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลหญิงนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่ม และต้องเจอกับเจ้าภาพอย่างกัมพูชา เพื่อชิงกันว่าใครจะเป็นแชมป์ของกลุ่มนี้ ซึ่งเริ่มเกมมาทีมชาติไทยบุกอย่างหนัก จนมาได้ประตูในนาทีที่ 23 จากปาริชาติทองรอง ทีมไทยออกนำไปก่อน 1-0 ต่อมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก ทีมไทยทำประตูเพิ่มได้ จากนวลอนงค์ หมื่นศรีจบครึ่งแรกทีมไทยนำกัมพูชา 2-0 ต่อมาครึ่งหลัง ทีมไทยยังครองบอลบุกใส่อย่างหนัก และมาได้ประตูปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนหมดเวลา จากจิรพรมงคลดี จบเกมทีมชาติไทยชนะเจ้าภาพกัมพูชา 3-0 พร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ โดยการเป็นแชมป์กลุ่ม โดยในเกมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ 12 พฤษภาคม เวลา 16 นาฬิกาเรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อการพ่ายแพ้ในเกมนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า วันนี้เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมนี้ แต่พวกเธอทุกคนสู้ด้วยจิตวิญญาณของนักสู้อย่างแท้จริง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าพูดถึงฟุตบอลหญิงแล้ว เวียดนาม ไทย และฟิลิปปินส์ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง อยากที่จะเอาชนะได้ เราสามารถเล่นได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าผ่านบททดสอบแล้ว ขอให้สู้ในรอบรองชนะเลิศอย่างสุดความสามารถ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงฟอร์มการเล่นของกัมพูชาในวันนี้ว่า วันนี้เราอาจจะยังไม่ชนะพวกเขา แต่รูปแบบการเล่นถือว่าโอเคเลย วันต่อไปเราจะสามารถเสมอ หรือไม่ก็ชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ถึงแพ้แต่ฉันก็เชียร์ต่อไป ในเกมวันนี้ฉันมองว่าความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเราดีกว่าของผู้เล่นไทย แต่ยังขาดเรื่องการเล่นเป็นทีม และการป้องกันที่ดี หวังว่าจะปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้น ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเกมนี้ว่า เล่นได้ดีเลยวันนี้ หวังว่าทีมเราจะเล่นได้ดีขึ้นในรอบรองชนะเลิศที่เจอกับเวียดนาม ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าทีมไทยเคยผ่านเวทีฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้ว ดังนั้นพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา แต่ในเรื่องของความสามารถวันนี้กัมพูชาแสดงให้เห็นแล้วว่าเราไม่ได้เป็นรองเลย มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อนักเตะไทยตรงนี้ว่าในเกมนี้กรรมการช่วยตรวจสอบนักเตะไทยด้วยว่าพวกเขาเป็นผู้หญิงจริงๆหรือไม่ ประเทศไทยนั้นเก่งเรื่องแปลงเพศ อย่าให้พวกโจรสยามโกงเราได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบระหว่างทีมหญิงของเขากับทีมชายตรงนี้ว่า วันนี้ถึงจะแพ้ แต่ฉันมองว่าพวกเธอเล่นได้ดีกว่านักเตะชายที่แพ้ต่อทีมเมียนมาวันนั้นซะอีก ขอให้พัฒนาต่อไป และเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยความหวังของชาวกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าฟุตบอลหญิงไทยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่น่าเสียดายที่เราเก็บแต้มจากพวกเขาไม่ได้ ขอให้โชคดีในรอบรองชนะเลิศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าในซีเกมครั้งนี้ฟุตบอลชายอาจจะมีความหวังน้อยกว่าฟุตบอลหญิงด้วยซ้ำเพราะวันนี้ฟุตบอลหญิงเล่นได้ดีเลยทีเดียว ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อประตูแรกของทีมชาติไทยในเกมนี้ว่าประตูแรกมันเป็นลูกล้ำหน้ากรรมการไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวเวลาเล่นกับทีมไทยพวกเขามีพลังของเงินอยู่เสมอ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าแพ้3-0 ก็เป็นผลที่ยอมรับได้กองหลังของเรายังป้องกันได้ไม่ดีและที่สำคัญเรามัวแต่โยนบอลไปข้างหน้าทั้งๆที่กองหน้ารับบอลไม่ได้เลยควรฝากบอลไว้ที่กองกลางก่อนนี่คือหลักการเล่นฟุตบอลอย่างแท้จริง มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาไม่เป็นไรวันนี้เราทำเต็มที่แล้วขอให้ในเกมนัดต่อไปเป็นเกมที่ดีของกัมพูชาเรายังมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าทำดีแล้วถ้าเจอกับไทยเวียดนามหรือเมียนมาบ่อยๆระดับของกัมพูชาจะขยับเข้าใกล้พวกเขามากขึ้น มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าแพ้ต่อทีมไทยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างไรก็ตามในซีเกมครั้งนี้เราจะทำให้ไทยและเวียดนามต้องร้องไห้จากการเป็นเจ้าเหรียญทองที่พวกเขาก็ต้องยอมเราในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าถือเป็นเกมที่ดีนักเตะของเราหลายๆคนอายุยังน้อยยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกมากและพัฒนาได้อีกยาวนานไม่เกิน3ปีกัมพูชาชุดนี้ก็น่าจะมีหวังที่จะเอาชนะทีมไทยและเวียดนามได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์เกมในวันนี้ว่าถึงจะแพ้แต่มันก็ไม่ใช่เกมที่แย่เลย ทีมไทยอาจจะมีทีมเวิร์กและการจ่ายบอลที่ดีกว่าเรา แต่กัมพูชาก็ทำให้พวกเขาต้องเหนื่อย หากเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ ไม่แน่ว่าเราอาจจะชนะพวกเขาได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ทุกคนต่อสู้ได้ดีแล้ว วันนี้เราอาจจะแพ้ แต่ยังมีวันข้างหน้าให้เราได้แก้มือ ดูอย่างวอลเลย์บอลชายสิ เรายังสามารถชนะทีมไทยได้เลย กีฬาอื่นๆ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมา ทุกคนไม่ต้องเสียใจ ยังมีอีกหลายเกมให้เราแก้มือ อย่างน้อยเราก็สามารถผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศได้ ฟุตบอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเหตุผลที่ทำให้กัมพูชาแพ้ในเกมนี้ว่า อันดับแรกเลย นัดต่อไปกัมพูชาชุดนี้ควรเปลี่ยนผู้รักษาประตู เขาไม่มีทักษะในการป้องกันเลย ทีมไทยยิงลูกง่ายๆ ก็ปล่อยให้เป็นประตูได้ นี่คือจุดอ่อนที่ทำให้กัมพูชาแพ้ในวันนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถ้ามองอย่างเป็นธรรมนะ ทีมไทยเหนือกว่าเราก็จริง แต่พวกเขาก็ทำอะไรได้ไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นความผิดพลาดของกัมพูชาเองทั้งนั้น กองหลังเราต้องกลับไปทำการบ้านให้หนัก หวังว่ากัมพูชาจะทำได้ดีในรอบรองชนะเลิศ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความเสียใจต่อเกมนี้ว่า น่าเจ็บใจตรงที่เราแพ้พวกโจรสยามนี่แหละ เราควรเล่นด้วยความระมัดระวังกว่านี้ อย่างน้อยๆก็น่าจะเก็บแต้มเสมอได้จากพวกเขา มันน่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ฟุตบอลหญิงก็ประมาณนี้แหละ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก เดี๋ยวมันจะผิดหวังเอาเปล่าๆดูอย่างฟุตบอลชายสิ เราคิดว่าจะได้แชมป์ในปีนี้ แต่ปัจจุบันจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเกมในวันนี้ว่าวอลเลย์บอลหญิงก็แพ้แบบยับเยิน บอลหญิงวันนี้ก็แพ้ เหรียญทองรวมเราก็ตกอันดับอีก เกิดอะไรขึ้นกับกัมพูชาในวันนี้ หวังว่าในวันพรุ่งนี้เราจะทำผลงานได้ดีกว่าเดิม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา เมื่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ชนะเจ้าภาพกัมพูชา ในการแข่งขันรายการซีเกม รอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้าย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ